ป๊าด วันนี้ร้องป๊าดกี่ครั้งแล้วอะยังพอมองเห็นเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเก็บเห็ด เก็บเห็ดรอบแรกของปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็ขอประเดิมคลิปแรกด้วยเก็บเห็ดหูหนูนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดหูหนูออกค่ะ เห็ดนางรมไม่เจอเลยนะคะทุกคน ขอนที่เคยออกเขาก็ไม่ออกให้ค่ะ หูยเด้งเด้งดึงดึงช่ำๆ กำลังกรุบกรอบอร่อยเลยค่ะ เก็บฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกฝั่งทางนู้นนี่ค่ะ สะท้อนแสงย้อนแสงมาอย่างสวย ขอนนี้คือขอนเดิมของ <laughs> ขอนประจำที่เก็บนะคะ โอ้ยหล่น เก็บหลายรอบมากค่ะ แล้วก็ยังมีดอกเล็กๆอีกนะคะ ไว้รอบหลังค่ะ เก็บตกดอกเดียวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างใน นี่ค่ะ แล้วก็เดินออกไปเก็บเห็ดหูช้างค่ะ เอ๊ะ เกี่ยวกิ่งไม้นั่น เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะทุกคน ป๊าด อีกดอกค่ะ แล้วก็นี่เต็มขอน เดี๋ยวนะ เหยียบกิ่งไม้ค่ะ รอแป๊บหนึ่ง อึ๊บ ตั้งใจเก็บ นี่ค่ะทุกคน ดอกเล็กๆ ตะมุตะมิยังมีให้เก็บรอบหลังนะคะ ขอนหมานเก็บเสร็จไปแล้วนะคะ เดินหาต่อค่ะทุกคน อันนี้เน่าเสียดายอะ ดึงออก โอ้ยังเจออีกขอนทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูข้างนอกนะคะทุกคน ยังหิมะยังขาวๆอยู่เลยค่ะ เห็ดนี้ที่เก็บก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตรงนี้เมื่อ เมื่อวาน ทั้งอาทิตย์นะคะ รวมทั้งเมื่อวานด้วยไหนดอกไหน โอ้ ดอกเล็กค่ะ ดูในกล้องเหมือนจะใหญ่ คือตรงนี้นะคะ หิมะปกคลุม <laughs> จะว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ทั่วเดนมาร์กค่ะ พอหิมะละลายนะคะ ทุกคนเห็ดก็บานค่ะ ก็เลยได้ มาเก็บ อุ๊บ มุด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  ทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ ป๊าด <laughs> วันนี้ร้องป๊าดกี่ครั้งแล้วอะ เอา เก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆ เอาไปผัดขิงนะคะ ช่วงนี้หนาวๆ ไก่ผัดขิง โอ้ เสียดายกระเทียมป่ายังไม่ออกนะคะ โอ้ หล่นไปทางนู้นอีกดอกหนึ่ง ดอกที่หล่นตะกี้นะคะ เก็บต่อ ไม่รอแล้วนะ วันนี้ก็จะเก็บแค่หอมพอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน โอ้ยหนาวปากสั่น เก็บพอได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชมให้หายคิดถึงกันนะคะ ไม่เดินไกลค่ะวันนี้ลมค่ะมีลมหนาว อุ้ยดูกลุ่มทางทางนู้นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวขอมุดก่อน มุดไม่ได้ค่ะทุกคน ต้องอ้อมมาฝั่งนี้เพราะว่าไม่อยาก หักกิ่งไม้ อึ๊บ โอ้ยเขาอยู่ข้างใต้เหนียวจัง อันนี้เล็กค่ะ บางทีก็เก็บเพลินปนอันเล็กมาด้วยนะคะ แต่ก็กินทั้งหมดอะค่ะ เดี๋ยวนะป้าอ้นเห็นอันนี้ใช่ไหมเอ่ย โอ้ใช่ค่ะ เสียง เสียงรถดังอะ โอ้ทุกคนดูค่ะ กำลังออกตะมุตะมิ เดี๋ยวนะคะทุกคน เห็น ดอกที่อยู่ติดดิน อืม เขาเน่าหรือยังเอ่ย ยุ้ยยังค่ะ ดู ยังสวย น่าจะโดนกวางเตะ โอ้ย ดู ใบไม้กลบ นะคะ ตรงนี้ยังน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ ว้าว งัดน้ำแข็งก่อน อันนี้ยังไม่เละค่ะ ว่าอันนี้เละแล้วค่ะ ยังพอมองเห็นเรื่อยๆนะคะ ขอนนี้นะคะทุกคน ตอน <laughs> ตอนมองเห็นแรกๆคิดว่าเขาจะเปื่อย ไม่ค่ะ แค่เป็นสีของเขาเฉยๆนะคะ ยังใช้ได้ค่ะ โอ้ ให้เพื่อนๆเห็นเห็ดแน่ เห็นแต่มือป้าอ้นหลาย เออ อืม ฝั่งทางนี้ นี่ค่ะ โห อยู่ใต้ขอนด้วย เมื่อกี้หล่นดอกหนึ่ง เก็บค่ะ เดี๋ยวขอเก็บขอนนี้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายของคลิปนี้นะคะทุกคน เอาอันนี้เล็กไปค่ะ <laughs> จับกล้องฝั่งนี้ เพราะว่าแสงมาจากฝั่งทางนี้ค่ะ แสงตามหลังป้าอ้นนะคะ นี่ จะว่าขอนหรือว่าเป็นต้นเนาะนี่ฮะ โอ้ อันนี้ขอนค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มตรงนี้เก็บหมดก็ได้เยอะเลยนะคะ ไหนอีกเนาะอ้นเห็นอยู่เมื่อตะกี้ตะกี้ลืมละ นี่ค่ะทุกคน
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ